หนีห่าวอรุณสวัสดิ์ค่ะพี่โบศิวัตราสินพสุธาดล
หนีห่าวครับผม พี่โบ
你好ค่ะ你好คุณอิสรี你好คุณสุชาติแล้วก็ต้าเจียห่าวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
คุณศิวัตราแอบมากดขำนะคะที่ดิฉันแชร์ลิงก์รายการไป
อ่า
<laughs> November Full Moon
ปู
ได้
Shine
ใช่
ฟัง ร้องเพลงอยู่ค่ะสนุกสนานดีคึกคักสำหรับยามเช้าเลยนะคะ
เราต้อง festive นิดนึงค่ะเราต้องเฉลิมฉลองเพราะว่าไทยเราพร้อมสำหรับทุกเทศกาลนะคะเราเอาหมด
เฉลิมฉลอง ทุก เดี๋ยวคนนึกว่าเอ๊ะนี่เป็นรายการเพลงหรือรายการข่าวนะ
โจ๊ะมากเลยอ๋อค่ะ
ครับสบายดีนะครับพี่โบครับ
สบายดีค่ะก็
อากาศ อืม อากาศทางนู้นเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ
ฮะ
ต้องบอกว่า 6 โมงเย็น 6:45 ของเมื่อวานนี้เนี่ยคนจีนเนี่ยจะถือว่าจีนเข้าสู่เทศกาลลี่ตงคือเทศกาลคำว่าเทศกาลในที่นี้เนี่ยมันเป็นสับเซตของฤดูกาล
อืม โอ
ก็คือ้ฤดูกาลอย่างที่เรารู้ก็จะมีร้อนหนาวมีใบไม้ร่วงใบไม้ผลิมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเทศกาลเนี่ยใน1ปีจีนจะมี24เทศกาลด้วยกันคือ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นสับเซตเมื่อวานเนี้ยเข้าสู่เทศกาลลี่ตงซึ่งเป็นเทศกาลที่19จากทั้งหมด24เทศกาล
อืม โอ้โห
ความหมายของเทศกาลลี่ตงเนี่ยก็คือหมายความว่าตั้งแต่เมื่อวาน6โมงเกือบก่อนทุ่มเนี่ยเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการคือจีนนี้ไม่ต้องมีกรมอุตุออกมาประกาศนะคะ
ฮะ
ว่าวันไหนวันไหนคืออันนี้ก็เป็นการรู้กันเองตามปฏิทินว่าได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วก็คือตั้งแต่เทศกาลลี่ตงไปเนี่ย คือถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นี่ก็เหมือนจะเข้า safe mode อะค่ะ
ฮะ
คือทุกอย่างก็เหมือนจะแบบ
อืม
เริ่มจะไปช้าๆเพราะว่ามันจะเริ่มหนาวแล้วก็หนาวมากจะต้องถือว่าปีนี้หน้าหนาวอาจจะมาช้าสักหน่อยเพราะว่าถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยในช่วงนี้จะมีหิมะมาแหละแต่ว่าปีนี้วันนี้ยัง
อื ม ค่ะ
เริ่มต้นที่คุยกันเนี่ยตอนเช้า1องศาแต่ว่าไปถึงกลางวันเนี่ยจะขึ้นไปถึง
อืม
13-14 องศาเพราะฉะนั้นยังถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ยังค่อนข้างอบอุ่นใช้ได้แล้วก็ภาวนาเหมือนเพลงคุณสุชาตินะ
อืม
ภาวนาทุกครั้งก็คิดถึงเพลงนี้ว่าเหมันคืออย่าผ่านมาเลยคือคิดว่าให้อากาศที่อบอุ่นเนี่ยยัง คงอยู่ ไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาที่หนาวนี่ก็หนาวจริงๆแล้วก็แน่นอนว่าหนึ่งคงเอาไม่อยู่อะค่ะก็คงจะต้องไปติดลบไปอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้ก็ยังคง
อืม อืม
ค่อนข้างอบอุ่นอยู่แม้ว่าจะเข้าสู่เทศกาลลี่ตงไปแล้ว
อบอุ่นอยู่ อืมแล้ว
เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ตาม
อืม
ฮะแล้วเทศกาลลี่ตงนี้เขามีพิธีการหรือมีอะไรกิจกรรมอะไรที่พิเศษเลยไหมครับ
มีการฉลองในรูปแบบไหน
ฮะ
ไหมคะนอกจากจะเป็นการสะท้อนถึงฤดูจำศีล
พิธีการ
ฮะ
ที่กำลังจะมาถึง
ค่ะ วิธีการนี้อาจจะไม่มีแต่ว่ามันเป็นการสะท้อนอย่างนี้ค่ะทั้งสองท่านคุณผู้ฟัง
อ่า
คือพอเข้าสู่เทศกาลลี่ตงเนี่ย ทางเหนือทางใต้อากาศก็จะไม่เหมือนกันมันก็จะมีวิธีการที่อาจจะต้องมีการหาของบำรุง กินเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงในช่วงนี้คือคนจีนอ่ะเขาก็จะทราบว่าในช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลนี้แล้วจะต้องแบบ
อืม
กินอะไรบ้างอย่างคนทางเหนือเนี่ยคือเขารู้แล้วพอเข้าสู่เทศกาลลี่ตงก็จะต้องเริ่มหนึ่งก็คือกินเกี๊ยวทานอะไรที่ร้อนๆเนื้อแพะเนี่ยต้องมาละเพราะว่าเนื้อแพะเนี่ยจะต้องแบบเหมือนเป็นการเพิ่มความร้อนให้กับ
อืม ค่ะ
ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฮะอืม
ในขณะที่ทางใต้อาจจะเป็นอะไรที่เบาๆหน่อยจะเป็นพวกซุปเป็นน้ำชาเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนทางเหนือเพราะว่าทางเหนือเนี่ยมันหนาวโหดก็จะต้องทานอะไรที่มันหนักๆพวกแป้งพวกเกี๊ยวพวก
อืม
เนื้อแพะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมก็แบบแตก
อืม
แล้วก็
ต่างกันไป <coughs> ฮะ
ใช่ใช่เล่าให้ฟังว่าเห็นสื่อไทยหลายสื่อรวมถึงทั่วโลกด้วยเนาะพยายามจะออกข่าวเรื่องของราคาน้ำมันในการที่จะขานรับนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนผ่อนปรน
ฮะ ฮะ
ปรากฏว่าดิฉันก็พยายามติดตามค่ะว่ามันผ่อนปรนยังไงเพราะว่าเราฟังจากข่าวทั่วโลกแต่พอมาฟังข่าวในจีนซึ่งเขาแถลงไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
อืม
ก็คือ เท่าที่ฟังก็ ไม่สามารถจำกัดความคำว่าผ่อนปรนมันยังไม่ผ่อนปรนนะคะก็คือฟังเสร็จแล้วก็นอกจากขาอ่อนแล้วก็ยิ้มอ่อนด้วยนะคะก็
ฮะ
อืม
คือจีนยังคงยืนหยัดนโยบายโควิดเป็นศูนย์แบบ Dynamic Zero COVID เนี่ยแล้วก็ คำว่าผ่อนปรนที่ทั่วโลกไปตีความอาจจะมาจากคำว่าปรับมาตรการรับมือตามสมควรเนาะก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาศบคจีนก็ออกมาแถลงว่าจีนยังคงดำเนินนโยบาย
อืม
Zero COVID เนี่ย ที่เป็น dynamic เนี่ยเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะมีการปรับปรุงตามความเหมาะสมแล้วก็แน่นอนว่าทุกอย่างรับมือตามหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็พยายามจะบอกว่าตรงเป้ายิ่งขึ้นคือตอนนี้ในจีนนะคะพอกลับมาหนาวมันก็ จริงๆมันเหมือนกัน 2-3 ปีที่สังเกตเนี่ยวัฏจักรมันก็จะกลับมาก็คือว่าการเผชิญสถานการณ์การระบาดของโควิด
อืม
-19 ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภูมิภาคการติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ในหลายเมืองคือตอนนี้ก็มีอย่างเช่นที่กวางตงฝูเจี้ยนเฮหลงเจียนเหอเป่ยเหอหนานแม้กระทั่งในปักกิ่งเองเนี่ยก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อบางส่วนคือถ้าสมมติว่าเข้าไปดูในแผนที่คือเขาจะมีแผนที่เลยเราจะสามารถ search ได้ว่าคนนี้อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ย แม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะไม่เยอะแต่ว่าสิ่งที่ยังคงเป็นความหวาดกลัวแล้วก็ในที่สบคของปักกิ่งเขาประกาศไปเมื่อวันเสาร์คือเขาก็จะพยายามลดวิธีการไอ้ประเภทแบบว่าเจอหนึ่งคนปิดทั้งตึก
อืม
หรือว่าการจำกัดการเดินทางอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็จะพยายามให้มันน้อยลงหรือแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยในบางพื้นที่การเดินทางไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องบินรถไฟความเร็วสูงที่อาจจะต้องเคยขอผลตรวจโควิดอาจจะไม่ต้องแล้ววงเล็บนะคะว่าบางพื้นที่เท่านั้นไม่ทุกพื้นที่ในจีนแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของการตรวจก็ยังไม่ได้มีมาตรการยกเลิกก็คือถ้าสมมติคนที่มาอยู่ในจีนก็จะเข้าใจว่าคือทุกๆ
ฮะ
2-3 วันน่ะเราเหมือนกับเราต้องไปรายงานตัวทีหนึ่ง
ฮะ
ก็คือต้องไปตรวจหนึ่งครั้งเพื่อให้โค้ดเราเนี่ยมันยังคงสภาพแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องของความเข้มงวดที่ฉันยืนยันว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าล่าสุดก็
อืม
อืม
เพิ่งประสบกับตัวเองก็คือว่ามีคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยพาลูกไปโรงพยาบาลซึ่ง โค้ชของเขาดันไปจับได้ว่าในโรงพยาบาลแห่งนั้นน่ะมีผู้ติดเชื้อเขาเลยกลายเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อไปโดยปริยายทั้งที่เขาไม่ทราบเลยนะคะ
ฮะ
ว่าคนคนนั้นที่เป็นผู้ติดเชื้อนั่นน่ะคือใครแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ทราบจนเขาก็กลับมาพาลูกไปเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็มีประชุมมีอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าออฟฟิศในสัปดาห์ที่แล้วมีการปิดครึ่งวันเพราะว่าต้องฆ่าเชื้อทำความสะอาดเนื่องจาก
อื ม
บุคคลผู้นี้สาเหตุที่เขามาทราบในภายหลังเนี่ยเพราะว่าโค้ชสุขภาพเขาเกิดการเปลี่ยนสี
อืม
อ๋อ
ทำให้เขาทุกวันนี้เขาก็ยังจำกัดบริเวณคือยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
อืม
โถน่า
อ๋อก็ได้
นี่
สงสารจริงอืม
รับผลกระทบ
เป็น
เขาเข้มมากจริงๆเนาะอ๋อ
ใช่ก็
ครับแล้วเรื่อง
ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นยังไงครับพี่โบครับเรื่องของเทคโนโลยีที่แบบว่าสหรัฐเนี่ยเขามองว่าจีนเนี่ยแบบจะแซงหน้าไปแล้วเนี่ย มันจริงจริงเลยจริงหรือ
แซงจริงไหม
ก่อนที่จะ
เปล่า
หรืออย่างไร
แซงได้แซงเรื่องไหนแซงเรื่องไหน
มีสัก6-7 นาทีค่ะ
คือ
ฮะ
พี่โบค่ะ
ค่ะคือก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยค่ะได้มีโอกาสอ่านบทความเนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนตอนเราเป็นเด็กโลกอาจจะเปลี่ยนไปทุก10ปี20ปีแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนว่าโลกจะเปลี่ยนไปเกือบทุกวันย้อนกลับไป20ปีก่อนสมัยนั้นค่ะนักวิชาการจีนศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเคยออกมาพูดว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่อาศัยการท่องจำคือทำอะไรไม่เป็น
อืม
มีแต่แบบก๊อปปี้เลียนแบบอย่างเดียวไม่มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรมเวลาผ่านไป20ปีเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าหลายอย่างจีนออกมาเคลมค่ะว่าขึ้นมาแทนที่สหรัฐกลายเป็นผู้ประเทศผู้ผลิตผลิตภัณฑ์พวก
คิดเองอืม
New High Tech อันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าย้อนกลับไปในปี 2020 ซึ่งเราเจอโควิดกันเนี่ยจีนผลิตคอมพิวเตอร์250ล้านเครื่องมีรถยนต์25ล้านคันแล้วก็สมาร์ทโฟน 150 ล้านเครื่อง ซึ่งตัวเลขนี้แล้วก็คำพูดนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้พูดเอง มาจาก รายงานของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กับสถาบันเคนเนดีนะคะ ซึ่งหัวข้อของรายงานฉบับนี้ก็คือการแข่งขันความยิ่งใหญ่ด้านเทคโนโลยีระหว่างจีนกับสหรัฐในศตวรรษที่ 21 คืออย่างเรื่องของ
อืม
AI เนี่ย ครั้งหนึ่งดิฉันเคยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ ต้องบอกว่าเป็น AI Engineer ซึ่งเป็นคนไทยด้วยนะคะ
ฮะ
คือเดิมเนี่ยเขาเคยทำงานอยู่ทางฝั่งของสหรัฐบริษัทใหญ่ๆ ที่พอพูดชื่อแล้วร้องอ๋อเนี่ย เขาเคยทำมาหมดละ คือเป็น AI Engineer ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนเก่งมากๆ ทุกวันนี้เนี่ยเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่เขาย้ายมา เพราะเขามองว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า มีความเป็นไปได้ที่ AI ของจีนเนี่ยจะแซงหน้าสหรัฐ แต่ในรายงานฉบับนี้อะค่ะ ที่ดิฉันยกมาเนี่ย ปรากฏว่าเขาบอกว่าจีนเนี่ยได้แซงหน้าสหรัฐในด้าน AI ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้าน
อืม
อืม
เทคโนโลยีเสียงแล้วก็ภาษาได้เกือบทุกภาษา ซึ่ง ของจีนเองเนี่ยเขามีบริษัทหนึ่งชื่อเคอร์ต้าเฉียนเฟยนะคะ คือมีผู้ใช้บริการ แอปที่เกี่ยวข้องกับเสียงและภาษาการแปลภาษาการอะไรต่างๆเนี่ยคือ 700 ล้านคน
โอ้
ในขณะที่ Siri ของ Apple เนี่ยมีคนใช้อยู่ประมาณ ต้องเรียกว่าประมาณ 300 กว่าล้านอ่ะ
อืม
คืออาจจะเป็นหรือคือไอตัวเคอร์ต้าเฉียนเฟยเนี่ยน่าจะเป็น2เท่าของ
อืม
Siri
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะ อีกด้านหนึ่งที่มันเห็นชัดเจนมากๆ เขาบอกว่าในด้านเทคโนโลยีการเงิน คือทุกวันนี้เนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาอยู่ในจีนหรือแม้กระทั่งทั่วโลกเองเนี่ย จะเห็นว่า สมัยก่อนเนาะตอนที่เราเป็นเด็กเราสามคนก็ได้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าก็มีจากระบบเงินสด แล้วก็มาบัตรเครดิต แล้วถึงจะมีเป็นแบบ cashless society ถูกไหมคะแต่ว่าของจีนเนี่ย
ฮะ
คือเขาตัดขั้นตอนบัตรเครดิตไปเลยนะ เขาจับเงินสดแล้วเขาก็มาเป็น cashless society คือในจีนเนี่ยการใช้บัตรเครดิตเนี่ยจะน้อยมาก คือนี่เป็นด้านเทคโนโลยีการเงินที่ในรายงานเนี่ยมองว่าจีนแซงหน้าสหรัฐ เพราะปัจจุบันค่ะ WeChat Pay Alipay เนี่ยคือมีผู้ใช้งานกว่า 900 ล้านคน ในขณะที่ดิฉันไม่แน่ใจว่าตัวเลขนี้ถูกต้องหรือไม่นะ คือมันดูน้อยมากจริง Apple Pay เนี่ยมีผู้ใช้ 44 ล้านคนเท่านั้นเอง
อืม
เขาบอกว่าปัจจุบันค่ะ เหมือนกับคนอเมริกันเนี่ยยังคงล้าหลังยังคงต้องเวลาจะจ่ายเงินอะไรเนี่ย2 ใน 3 ก็ยังคงใช้บัตรเครดิตในการจ่ายเงินอยู่ ในขณะที่คนจีนแล้วก็คนจีนโพ้นทะเลทั่วโลกเนี่ยก็จะจ่ายเงินด้วยสมาร์ทโฟน และแน่นอนว่า 900 ล้านคนเนี่ยยอดการจ่ายเงินด้วยสมาร์ทโฟนของจีนเนี่ยมีมากกว่ายอดการจ่ายเงินในสหรัฐถึง 150 เท่าค่ะ
โอ้
ในปี 2020 ค่ะ มียอดการจ่ายเงินผ่านสมาร์ทโฟนที่เป็น cashless เนี่ย สูงถึง 42 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าพอมีเทคโนโลยีด้านการเงินแบบนี้เนี่ย พอเราไม่จ่ายบัตรเครดิตคือบัตรเครดิตอ่ะมันก็เอาข้อมูล information ต่างๆ ไปทำงานต่อยอดได้ แต่ว่าเทคโนโลยีการเงินแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับการบริโภคส่วนบุคคล แล้วก็ต่อยอดไปในการ
อืม
พัฒนาเทคโนโลยีการเงินคือดิฉันจะบอกทั้งสองท่านคุณผู้ฟังว่าในตอนนี้เนี่ยอย่างสมมุติว่าอยู่ในจีน การใช้ไม่ว่าจะเป็น WeChat Pay หรือว่า Alipay เนี่ย คุณจะซื้อหุ้นคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ซื้อกองทุนทุกอย่างลงทุนการเงินกู้เงินหรืออะไรเงี้ย คือมันเหมือน one stop อยู่ในแอป แล้วก็สำหรับเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าสำหรับคนจีนตอนนี้ไม่ใหม่ เพราะ
อืม
อืม
ว่าเดินไปตามท้องถนนท้องตลาดดิฉันอ่านข่าววันก่อนนะคะก็คือเขาบอกว่าเทคโนโลยีการเงินแบบนี้ของจีนเนี่ยช่วยในการลดอาชญากรรม เพราะว่าคนโจรที่ไปปล้นไอตัวมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เงิน
อืม ค่ะ
เพราะมันไม่มีเงินสด
อืม
ทุกอย่างมันถูกตรงแล้วก็พุ่งเข้าไปอยู่ในบัญชีเลย
ไม่มีให้
ซึ่งอันนี้
เออ
จ้ะ
เป็นความทันสมัย
ไม่มีให้ต้น
อืม <chuckles>
<laughs>
ใช
ดีเลย่ฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะ
อ่า
สิ่งที่ต้องบอกว่าจีนแซงหน้าสหรัฐอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ 5G ในรายงานค่ะยอมรับว่าจีนเป็นตลาด 5G ที่ใหญ่ที่สุดของโลก คือตั้งแต่ปี 2020 ย้อนไปเนาะการเชื่อมต่อ 5G ของจีนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน 87% ของทั่วโลก มีการคาดการณ์ว่า ในอนาคตเนี่ยจีนจะเป็นผู้นำระบบ 5G คือตอนนี้ค่ะจีนมีผู้ใช้ 5G 150 ล้านคนแน่นอนแหละ เพราะเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงโควิดมาใหม่ๆ ในขณะที่สหรัฐมีคนใช้ประมาณ
ฮะ
6 ล้านคนค่ะ แล้วก็ความเร็วของ
อืม
5G ในจีนเนี่ย ก็คืออยู่ที่ประมาณ 300 เมกะบิต per second อันนี้คือไม่นับรวมของการที่ว่าเวลาเราออกไปข้างนอกลองใช้ VPN นะอาจจะลดน้อยลงกว่านั้น แต่ว่าก็ยังถือว่าก็ยังเร็วอยู่ ในขณะที่สหรัฐค่ะอยู่ที่ 60 เมกะบิต per second ก็คือต้องถือว่า คือช้ากว่าจีนอะประมาณ
ฮะ
อืม
5 เท่า จริงๆ แล้วพอเวทกันแล้วเนี่ยดิฉันว่ากับจีนที่ต้องใช้
อืม
VPN ออกไปข้างนอกจะใกล้เคียงกัน
ค่ะ อืมค่ะก็สู้แล้วก็แข่งกันใน
ในขณะที่จีนเองเนี่ย ค่ะ
อืม
ทุกมิติจริงๆเลยนะคะ
ใช่ ฮะ
เช้านี้ขอบพระคุณคุณศิวัตราสินพสุธาดลนะคะ หมดเวลาแล้วจริงๆ เดี๋ยวต้องมาต่อกันรอบหน้า เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องให้คุยให้ขยายกันนะคะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณมากครับ